ผู้ชมวันนี้มาทดสอบสังคมกันนะครับ เครื่องผมแหลกหน่อย โอ้ย คือครับผม ฮะเมื่อกี้เป็นล้านนี่แต่ตอนนี้เราเป็นหมื่นแล้ว ไม่เป็นไร เพราะว่าผมเบียว ตอนนี้ผมบอกแค่นี้นะ Grow Garden สิ้นลมหายใจเพราะว่า 99 Night in Forest ถ้าอยากเห็นน้องเล่น 99 Night in Forest กับน้องผมบ้างกดไลค์มาเลย แล้วก็พิมพ์คอมเมนต์ในช็อตไหนก็ได้นะครับผมจะไปอ่านคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์ อันนี้ ID แครอทผมนะครับ นี่ ID แครอทให้ ผมเขียนชื่อไว้ด้านหน้าแล้ว I love แครอทนะครับ เพราะว่าผมจะปลูกแต่แครอท โอเค มีใครจะให้ผมบ้างเขียนไปก่อน โอ้ย จะให้ผมเรียกทาราไหม จะให้ผมเรียกทารามาเล่นกับผมไหมครับทุกคน โอเค มีใครใจดีให้ผมบ้าง ลุงแซมมี่มีอะไรขาย อะไรขายดราก้อนฟรุตเกลือ ผมจะขาย ID นี้ จะขายนั่นแหละแต่ผมยังไม่ปลูกแครอทเต็มสวนเลย โอเควันนี้ ทดสอบสังคมไม่มีอะไรเลย สุดยอด ไม่มีอะไรทั้งนั้น
ที่ลุกขึ้นมาอภิปราย
ผมมี
ที่บอกว่าไม่เห็นด้วยกับการให้มี รัฐบาลเสียงข้างน้อย
ไม่รู้ว่าผมจะทำอะไรในเกมกว่าได้นะ
วันนั้นท่านออกมาแสดงความเห็นคัดค้านต่อท่าทีของพรรคของท่านหรือเปล่า
อีเวนต์แฟรี่ผมไม่ค่อยชอบนะครับทุกคน
ยังไม่สามารถทำให้พวกผมเชื่อได้เลยครับว่าตกลงหลักการของท่านคืออะไร ท่านไม่คิดหรอครับว่า
ข่าวเข้าไปหน่อยนะครับทุกคน แม่เปิดข่าวเสียงดังมาก พูดผิดพูดคำหยาบ เปิดข่าวเสียงดังมากๆเลย
ประชาชนและ
กะใจที่เป็นประชาชน
ยืนยันจะทำหน้าที่ฝ่ายค้านอย่างตรงไปตรงมา
มีใครใจดีให้
ตอนนี้ตัวเลขเรามีกัน 280 กว่าเสียง
โรมันสโก
ทำไมจะไม่เป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยครับ
คลาสของเขาหน่อย
ทำไมเราจะเดินหน้าสู่ทางออกของประเทศในการยุบสภาและแก้ไขรัฐธรรมนูญไม่ได้
ฮะมีเพื่อนมีเลดฟอก
ผมย้ำอีกครั้งวันนี้ผมเชิญชวนครับ
อ๋อ
ให้เพื่อนสมาชิกโดยเฉพาะอย่างยิ่งจากพรรคเพื่อไทย ที่หลายๆคนจะรู้สึกผมเองก็รู้สึกว่าเรามีอุดมการณ์ใกล้เคียงกัน ทำฝ่ายค้านให้เข้มแข็งสิครับพวกผมมีแค่143เสียงทำเองไม่ได้ผมต้องทำร่วมกับท่านครับชุดนี้ชุดเดียวครับกำลังจะมาโหวตนายกครั้งที่4ต้นสายปลายเหตุคืออะไรครับท่านประธานสุดท้าย
ตัว F ไหน
รัฐธรรมนูญปี 60 วันนี้เราไม่ได้เลือกคุณอนุทินชาญวีรกูลประเทศ เราเลือกคุณอนุทินชาญวีรกูล
งั้นผมจะไม่พูดแล้วนะผมจะพิมพ์เอา
ภายใต้กรอบเวลาที่ตกลงกันและจะนำสู่การแก้ไขรัฐธรรมนูญหากศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยให้เกิดการทำประชามติ2ครั้งนี่แหละครับคือโอกาสที่ดีที่สุดภายใต้4เดือนนี้ ที่พรรคประชาชนต้อง แก้ไขต่อให้เกิด นี่คือโอกาสที่ดีที่สุดของประเทศนี้ มีโอกาสไหนของประเทศนี้ที่จะดีไปกว่าตอนนี้ในการเดินหน้าการแก้ไขรัฐธรรมนูญปี 60 ไม่ต้องตอบผมชั่วโมงนี้ถ้าท่านยังคิดไม่ออกครับผมให้นอนคิดไปอีก1เดือน2เดือนต่อจากนี้ท่านคิดออกท่านมาบอกผม พวกเราคิดข้อเสนอนี้ตั้งแต่2เดือนที่แล้วและไต่ตองกันทุกๆวินาทีจนถึงวันนี้ผมย้ำอีกหนึ่งครั้ง ผมและพรรคประชาชนพรรคเดียวไม่สามารถที่จะคงสภาพฝ่ายค้านเสียงข้างมากได้ผมต้องร่วมมือกับพรรคเพื่อไทยพวกเราสองพรรคยืนยันกันได้อย่างเต็มปากไหมครับผมตอบแทนเพื่อนสมาชิกของผม143คนได้ไม่มีใครอยู่ตรงนี้ ท่านตอบได้เดินหน้าสู่ทางนี้แน่นอนไม่มีทางอื่นครับ ผมเข้าใจดีครับเพื่อนสมาชิกที่นั่งอยู่ข้างหน้าข้างหลังผมตรงนี้หลายคนมีความอึดอัดแต่เมื่อเรามีมติพรรคออกมาแล้วไม่มีใครที่จะบิดพลิ้วต่อมติพรรคครั้งนี้ได้ ผมยืนยันในฐานะหัวหน้าพรรคและถ้ามีสสของพรรคประชาชนคนไหนที่วันนี้ขัดต่อมติพรรค คุณขัดต่อคุณค่าพื้นฐานของพรรค ที่บอกว่าพรรคใหญ่กว่าคน วันนี้เราหนักแน่นในมติของพรรคต่อการตัดสินใจของเราและเราเดินหน้าอย่างไม่ลังเลไม่วอกแวกผมทราบดีครับ14ล้านคนที่เลือกพรรคก้าวไกลมา ไม่ใช่สมาชิกพรรคประชาชนทั้งหมด ผมเชื่อครับ14ล้านคนที่กาพรรคก้าวไกลในวันนั้น ไม่มีใครเลือกคุณอนุทินเป็นนายกรัฐมนตรีและผมก็เชื่อเช่นเดียวกันครับ ว่า14ล้านคนในวันนั้นไม่ใช่ว่าทุกคนเห็นด้วยทั้งหมดกับการตัดสินใจของพรรคในวันนี้แต่สิ่งที่ผมอยากจะยืนยันอีกหนึ่งครั้งครับเราตัดสินใจเพื่อคน60กว่าล้านคนในการผ่าทางตันให้กับประเทศเดินหน้าสู่การเลือกตั้งใหม่และแก้ไขรัฐธรรมนูญนี่คือหลักว่าประชาชนใหญ่กว่าพรรคตัดสินใจเพื่อประเทศไม่ได้ตัดสินใจเพื่อคะแนนความนิยมของพรรคประชาชนเฉพาะหน้าภายใต้กรอบเวลา 4-6 เดือนต่อจากนี้ถนนทุกสายมุ่งหน้าสู่การเลือกตั้งแล้วครับถ้าทุกพรรคอยากได้คะแนนนิยมมากขึ้น
นั่นทำให้คุณจาตุรนต์ลุกขึ้นมาใช้สิทธิ์พาดพิงสุดท้าย แล้วก็สรุปว่านี่แหละ พรรคประชาชนจะทำให้4 เดือนจากนี้พรรคแกนนำอนุรักษ์นิยมจะเข้มแข็งขึ้นอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน และพ่อโตคงโมเอ จะทำให้การเดินหน้าแก้รัฐธรรมนูญไม่ ได้และจะแก้ไม่ได้อีกยาวนาน
ท่านได้ บอกว่าขอเชิญชวนให้พรรคเพื่อไทย มาช่วยกันทำให้ ฝ่ายค้านเข้มแข็งสิครับ ประเด็นก็คือว่า ท่านกำลังมาชวนพรรคเพื่อไทยให้ไปช่วยกันเป็นฝ่ายค้านทำให้พรรคฝ่ายค้านเข้มแข็ง แต่พรรคฝ่ายค้านหรือฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรกำลังจะไม่เข้มแข็งกำลังจะรวนเรกำลังจะอีหลักอีเหลือทำงานกันยากที่สุด เพราะมีพรรคการเมืองฝ่ายค้านที่เป็นพรรคใหญ่